ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออาจจะอ่านผิดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ขอถามในเรื่องของหินก่อนเลยนะคะ ว่าหินเนี่ยที่นำมาใช้ทำเครื่องประดับมีกี่ประเภทคะ
จริงๆแล้วเอ่อเครื่องประดับหินเนี่ยแบ่งหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อพลอยเนื้อแข็ง
ค่ะ
อย่างเช่นพวกเพชร พวก
ค่ะ
พลอยต่างๆ ทับทิมไพลินนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งก็จะเป็นพลอยเนื้ออ่อน ที่บางคนเขาเรียกว่า
อืม
semi precious stone
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราเอ่อที่ที่ร้านเราก็จะเน้นเอ่อพลอยเนื้ออ่อนซึ่งนอกจากจะมีความสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ของหินแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องพลังบำบัดตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะคะที่คนโบราณอียิปต์โบราณเขาก็จะเอามาใช้ในการบำบัดโรคต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นความเชื่อนะคะ
อือฮึอันนี้เป็นความเชื่อมาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะเพิ่งได้รับที่นิยมเป็นที่นิยมในสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งมารู้จักกันเป็นที่กว้างขวางในสมัยนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วแหล่งที่มาของหินมีกำเนิดมาจากที่ไหนคะ
เอ่อหินแต่ละประเภทเนี่ยจะมีแหล่งกำเนิดในภูมิภาคต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลยนะคะที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันส่วนมากจะมาจากแอฟริกาบราซิลโซนนู้นนะคะแล้วก็นำมาเจียแล้วแต่ที่จะเจียอย่างเช่นเอ่ออาจจะเจียที่กาญจนบุรีบางส่วนก็คือเอามาจากทางนู้นนะคะโซนนู้น
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืมคือนำมาจากต่างประเทศแต่นำกลับมาเจียที่แต่ละจังห่วัดของบ้านเรานี่เองใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะเพราะเอ่ออาจจะที่กาญจนบุรีหรือว่าในประเทศนั้นๆด้วย แล้วแต่ว่าเจียที่ไหนที่จะส่งออกมาเป็นสวยสวยต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม
ซึ่งหินแต่ละชนิดเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเกิดได้ทั่วทั่วประเทศนะคะหมายถึงว่าทั่วโลกเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นแหล่งของเขา
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นอเมทิส
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเอ่อไหมทองเนี่ยก็จะเป็นบราซิลเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าอย่างในบ้านเรานี่มีหินประเภทไหนที่โดดเด่นไหมคะ
ค่ะ ในบ้านเราเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าในประเทศไทยน่าจะเป็นพวกนิลนะคะแล้วก็พลอยสีแดงเงี้ยค่ะ
พวกนิล อ๋อ ก็ที่อยู่ทางกาญจนบุรีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ความนิยมความแพร่หลายของเครื่องประดับนี้เนี่ย มีความนิยมมากน้อยยังไงคะ
ก็ตั้งแต่ที่เขาค้นพบว่านอกจากจะเป็นความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยในการสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังบำบัดรักษาโรคต่าง
อืม คือแต่ละประเภทนี่ก็มีส่วนช่วยให้กับร่างกายเราในแต่ละส่วนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะก็
แล้วหินอันไหนที่เป็นที่นิยมคะ
นิยมเหรอคะนิยมแทบทุกชนิด
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นคนไทยในปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้าเกิดยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องรักษาโรคคือยังไม่มีอะไรจุดมุ่งหมายที่ที่ชัดเจนก็จะเน้นเรื่องความร่ำรวยโชคลาภเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืมก็มาช่วยเสริมความมั่นใจใช่ไหมว่าใส่แล้วก็เราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราใช่ไหมคะแล้วแฟชั่นของเครื่องประดับหินตอนนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ อืมก็นิยมแทบทุกแบบนะคะตั้งต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือทุกอย่างทำทำทำเป็นหินได้หมดเลยรวมถึงหินทิเบตที่กำลังนิยมมากๆตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึอันนี้ก็เหมือนกับว่าเพื่อโชคลางด้วยแล้วก็เป็นเครื่องประดับด้วยใช่ไหมคะแล้วเครื่องประดับหินก็เรียกได้ว่ามีแบบเข้าเซตกันเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ หูคอแล้วก็ข้อมือหมดเลยใช่ไหมคะวันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ดูกันมากมายเลยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็นเซตใหญ่หน่อยใช่ไหมคะ เ
ใช่ค่ะ
ใช่
ครื่องประดับหินนี่จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าต้องเป็นชิ้นใหญ่ไปเลย
แล้วแต่ความชอบแล้วแต่บุคลิก
ค่ะ
รูปร่างของแต่ละคนที่จะสวมใส่ด้วยค่ะ
อือฮึ อืม ก็มีดีไซน์กันออกมาหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลุ่มของลูกค้าที่นิยมเครื่องประดับรูปแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะ
เอ่อถ้าสมัยก่อนนะถ้าเมื่อสิบปีที่แล้วอาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนึงเพราะว่าดีไซน์อาจจะยังไม่ค่อยแบบทันสมัยเนี่ยใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกทุกอย่างทุกทุกวัยทุกเพศทุกวัยคือชอบกันหมดสามารถดีไซน์ให้ตามต้องการได้เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เก๋เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ค่ะ อือฮึ อืมอย่างที่บอกว่ามันปลอดภัยด้วย แล้วก็มีในเรื่องของดีไซน์ที่เก๋ไก๋ทันสมัยขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ทราบถึงข้อมูลของหินเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงในส่วนที่มาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูหรือว่าสร้อยคอเนี่ยนะคะ เทคนิคของการเลือกต่างหูก่อนเลย เอาตั้งแต่ชิ้นชิ้นบนชิ้นแรกเลย มีวิธีการเลือกต่างหูยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วอยู่ที่รูปหน้านะคะของแต่ละคน
ค่ะ อือหือ
เริ่มจากคนรูปหน้ายาวเล็กนะคะสวยๆอย่างนี้นะคะก็
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็อาจจะต้องเน้นเอ่อเป็นรูปคือทรงที่ทำให้หน้าดูกว้างดูอิ่มขึ้นนะคะก็อย่างเช่นทรงทรงกลมทรงไข่
อือหือ ค่ะ ค่ะ อือหือ
ใส่ได้เลยนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงทรงที่ยาวๆหรือทำให้หน้าเราดูยาวมากกว่าเดิมื
อืม อ ม จะไปช่วยทำให้หน้าเรายาวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของรูปหน้าด้วย แล้วถ้าเกิดว่ารูปหน้าอย่างอื่นล่ะคะ
รูปหน้าที่เป็นเอ่อสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องพยายามลดความเหลี่ยมของหน้า ก็คือใช้ทรงโค้งทรงกลมรูปไข่
ค่ะ อือหือ
หรือว่าเป็นแป้นติดหูที่ปิดติ่งหูด้วย
อ
แล้วก็ห้อยืตุ้งติ้งลงมานิดนึงนะคะ
ม อือหือ
จะได้ดูแบบซอฟต์ขึ้น หลีกเลี่ยงอะไรก็ได้ที่เป็นเหลี่ยม
ค่ะ อือหือ
ที่เป็นเหลี่ยมหรือว่าทำให้ดูแข็งๆแล้วทำให้หน้าเราแข็งมากกว่าเดิม
จะไปเพิ่มความเหลี่ยมให้กับใบหน้าเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้ว
และอีกอีกประเภทหนึ่งค่ะ
ค่ะก็คือเอ่อทรงสามเหลี่ยมหรือรูปหัวใจอะนะคะหน้าที่หน้าผากกว้างแล้วก็คางแหลมเนี่ยนะคะก็คือพยายามใช้เครื่องประดับที่ตรงข้ามกับใบหน้าก็คือ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ข้างบนข้างบนแคบข้างล่างกว้างก็คือติ่งหูนะคะ
ค่ะ อือหือ
ติ่งหูแล้วก็เอ่อเอ่อเป็นรูปหยดน้ำอะนะคะแล้วก็ทรงยาวต่างๆก็จะสวยขึ้นนะคะทำให้ซอฟต์ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายคือหน้ากลม
อือหือ
หน้ากลมเนี่ยก็คือตรงข้ามกับหน้ายาวก็คือพยายามหาอะไรที่ยาวๆดึงหน้าให้ให้ดูไม่กว้างมากอะนะคะแล้วก็เอ่ออย่างเช่นทรงยาวๆทรงไข่นะคะแล้วก็อาจจะเลือกใช้เอ่อที่ติดหูได้อย่างเช่นเพชรเม็ดเล็กๆนะคะหรือว่าเป็นรูปมาคีอะไรเงี้ยใช้ได้ค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงทรงกลม
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ อือหือ
เลยแล้วก็ทรงหัวใจทรงพัดนี่ต้องเลี่ยงเลยนะคะไม่งั้น
อันนี้คือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่มีรูปหน้ากลมใช่ไหมคะทีนี้เราพูดถึงรูปทรงที่ให้เหมาะกับรูปหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ
หินนี่ก็มีหลายสีที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แล้วเราจะมีวิธีการเลือกยังไงเพื่อให้เข้ากับสีผิวของของเราอะคะ
อืมถ้าเป็นสีผิวใช่ไหมคะอย่างถ้าสมมติเป็นสีผิวสีขาวกับอ่าผิวเหลืองใช่ไหมคะก็จะส่วนใหญ่จะเน้นให้เป็นสีแบบเข้มๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมอย่างสีแดงสีสดใสใช่ไหมคะ
อย่างสีเป็นสีแดงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเป็นสีเอ่อผิวที่เป็นขาวเอ่อผิวสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าออกโทนสีเหลืองนิดๆก็จะทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งแต่ถ้าเป็นเหลืองอย่างอย่างผิวเหลืองผิวเหลืองนี้ก็จะอาจจะเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ผิวดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อื ม ค่ะ อือหือ อืม
ถ้าออกเป็นผิวสีคล้ำนิดนึง
ค่ะ
ก็อยากให้ใช้โทนพวกอ่าสี เป็นสีเหลืองๆเข้มๆเป็นบุษราคัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
อือหือ ค่ะ แล้วอย่างถ้าเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ล่ะคะเหมาะกับผิวสีไหนคะ
ถ้าน้ำเงินเข้มแนะนำเป็นขาวนะคะผิวขาวใช่ผิวขาวก็จะทำให้ผิว
ต้องผิวขาวใช่ไหมคะไม่งั้น ถ้าผิวคล้ำใส่เนี่ยอาจจะดูมืดไปได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายสีปนกันอย่างอย่างตัวนี้เนี่ยนะคะอันนี้สามารถใส่ได้กับ
ดูโดดเด่น มืดมืดเป็น ค่ะ ใช่สามารถใส่ได้กับใช่ถูกต้องค่ะ
หลายสีผิวเลยใช่ไหมคะ และเราจำเป็นที่ต้องเลือกสีเสื้อผ้าให้เข้ากับเครื่องประดับด้วยไหมคะ
ค่ะก็ได้ได้เหมือนกันค่ะ
ก็คือต้องดูเสื้อผ้าเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปงานกลางวันกับงานกลางคืนเราจะมีวิธีการเลือกเครื่องประดับหินยังไงคะ
แมทช์กัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือถ้างานกลางวันก็จะง่ายหน่อยก็เหมือนกับเอ่อเราเลือกตามบุคลิกลักษณะรูปร่างของเราไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นงานกลางคืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูว่าชุดนั้นน่ะหรูเลิศอลังการไหมถ้าถ้าหรูมากๆแล้วก็มีแบบเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้สร้อยคอที่เรียบๆแต่ว่าเขาเรียกว่าเรียบหรูอะ
อื ม
เรียบหรู
ค่ะคือเน้นเน้น
ค่ะ
เก๋
สร้อยคอให้ดูสวย
นี่เรามีตัวอย่างมาโชว์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้ว
อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีการเจียระไนเล่นแสงให้ให้เข้ากับงานกลางคืนได้สวยขึ้นนะคะ
นี่ค่ะ อือหือแต่อันนี้ดูแล้วอาจจะเหมาะกับงานกลางวันใช่ไหม
ๆอืม
ค่ะแล้ว
คะเพราะชิ้นเล็กๆ
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
่
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าชุดนั้นเรียบๆเลยนะคะไม่มีแบบอะไรมากก็อาจจะเน้นอลังการงานสร้างให้ดูเป็นสร้างเป็นจุดเด่นของงานนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ อือหือ คือให้เครื่องประดับโดดเด่นออกมาเลยใช่ไหม่คะก็ต้องดูที่เครื่องแต่งกายด้วยแล้วทีนี้ในเรื่องของสร้อยคอแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของคอ
ใช ค่ะ ใช่
คอต่างกันใช่
ที่แตกต่างกันไปบางคนคอสั้นคอยาวเราจะมีวิธีการเลือกยังไงคะ
ถ้าวิธีการเลือกใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าคนที่คอสั้นใช่ไหมคะก็ถ้าจะให้วิธีการเลือกง่ายๆคือให้ให้เน้นจุดจุดที่เราเอ่อ
ค่ะ ค่ะ จุดด้อยอือ
จุดเอ่อใช่ค่ะก็คืออย่างคอสั้นเนี่ยก็จะให้เน้นแบบเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ยค่ะเป็นแบบเล็กๆก็คือจะให้ยาวนิดนึงลงมาเพื่อจะไม่ให้เน้นคอมากอะไรอย่างเงี้ย
หือ ค่ะ ค่ะ อือหือ แต่อาจจะมีลูกเล่นอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านิดนึงใช่ไหม่คะไม่ไม่ให้เรียบเกินไป
ใช ค่ะ ใช่ส
ค่ะ
ส่วนคนคอยาวอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใส่
ค่ะ ค่ะ
ใส่แบบนี้ค่ะก็คือเป็นคล้ายๆเป็น choker อย่างนี้ก็คือจะให้ทำให้ดูคอแบบเอ่อสั้นลงมานิดนึงใช่ค่ะ
อื ม สั้นลงมาคือถ้าเกิดว่าคอคอคอสั้นคอเล็กอะไรก็ควรเลือกเครื่องประดับให้มันมีชิ้นเล็กปานกลางพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะปกก็ปกปิดอ่า
เขาเรียกว่าลบจุดด้อยเอา
จุด
จุดได้ของ
ใช่
เครื่องประดับ
ตัวเองใช่
ค่ะใช่
มาพรางได้ใช่ไหมคะและอย่างนี้พอดีวันนี้คอสวีโล่งอยากจะให้ลองเลือกให้สักชิ้นหนึ่งค่ะให้เข้ากับลักษณะของคอแล้วก็เสื้อผ้าด้วยพอจะมี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวอย่างไหมคะ
ถ้าตัวอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่าจะเน้นเป็นอ่าไม่ต้องอ่าเยอะมากเพราะว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็จะดูสวยค่ะ
นี่เป็นประมาณนี้นะคะ
ใช่
ถ้าลองเอามาทาบดู
เป็นคอ คอวี
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าจะมีดีไซน์อยู่ตรงกลางด้านหน้านิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเจียตัวนี้เป็นซิทรินนะคะเกี่ยวกับโชค
ค่ะ
อืม
ลาภความร่ำรวย
อือหือ
เข้า
ตัวนี้เป็นโกเมนค่ะ
เข้ากับชุดพอดีเลย
อ๋ออันนี้ก็มีความหมายใช่ไหมคะแล้วถ้า
ใช่
ใช่
อย่างเป็นสีแดงนี่คืออะไรคะ
coral ค่ะเป็นปะการังค่ะ
ปะการัง
อืมมีความหมายอะไรคะ
ข้อความหมายนี่ถ้าเป็นคนที่สมัยก่อนใช่ไหมคนที่เขาเดินเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปะการังนี่จะเป็นเป็นสัญลักษณ์เหมือนคอยปกป้องคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยในการเป็นความเชื่อนะคะแต่ถ้าสมมติว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นพลังสีบำบัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระบบโลหิต
อืม
ระบบโลหิตอะไร
ไหลเวียนดีนะคะ
คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเดินทางออกข้างนอกโชคลาภก็จะช่วยในเรื่องของการเดินทางแต่
อย่างเงี้ย ใช่ ใช
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใน่เรื่องของสุขภาพปะการังนี่ก็จะช่วยในเรื่องของระบบเลือดใช่ไหมคะ
ระบบเลือดใช่ค่ะ
แหมสีสีเลือดจะได้สดใสแดงเหมือนกับปะการังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อเมื่อกี้ได้พูดถึงว่าวิธีการเลือกหินเลือกรูปแบบของเครื่องประดับเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเครื่องแต่งกายด้วยถ้าในส่วนของสร้อยคอเนี่ยเราจะต้องเลือกยังไงคะว่าวันนี้ใส่คอเชิ้ตเราต้องใส่สร้อยคอรูปแบบไหนหรือบางทีคอกลมคอวีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อถ้าสมมติว่าเป็นคอคอคอวีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คอ